มา
เฮ้ยกล่องเหลืองกล่องเหลืองกล่องเหลืองตรงนี้
เดี๋ยวผมเกี่ยวอะไรผมปิดไมค์อยู่ผมปิดไมค์อยู่ใจเย็นใจเย็น
มาฉีดยากัน
มึงดูเขาดูกูมาดูฝั่งเนี้ย
Watch this location.
บอสเกิด
Watch this location.
กล่องเหลืองข้างหลังอ่ะ กล่องเหลืองข้างหลังเป็นปืนระเบิดไฟเพื่อน
กองไปกองเหลืองให้ โอเคเป็นระเบิดไฟ
1 hour later.
เอาระเบิดเอาระเบิดเอาระเบิดปาเข้าไป บอดเหรอ เออบอดก็บอด บอดก็เฮียแล้วมันวิกเตอร์ขนาดนั้นได้ ยิงขนาดนั้น บอกให้ปาระเบิดเข้าไป
อ้อเส้นใหญ่เหมือนกันนี่หว่าสหาย
1 hour later.
โอ้โหยาเยอะซะด้วย ผ่าตัดใหญ่ด้วย
อืมมา
ไปอาจจะเจอเพื่อนมัน
Watch this location.
เฮ้ยสไนใครอะสไนใครอะ ไอ้กี้ยิงคนเหรอ
Watch this location.
ไม่มีเพื่อน กูได้เคมอกับไอ้ ปืนระเบิดไฟอย่างเดียว
มีเสียงสไนอยู่ข้างหน้า
กูยิง หมดแล้วกระสุนปืนไฟกูไม่เหลือแล้ว เหมือนตี้นี้มันโดนจากข้างในอย่างเงี้ยแหละ ข้างในมีศพนะ
หายแล้วพี่หนูผมได้โกไลออน
ไม่ข้างใน
1 hour later.
ชิบหายเลย
ไปจิ้ม จิ้มเก็บ
เฮ้ยผมแหลกว่ะ
กลัวกูแย่งบอสมึงเหรอ
ไปละผมไม่รู้ละผมไปละ
โอ้เซฟข้างหลังเซฟแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงนี่กูน่าสงสารนะมึงอะ
แอบแอบแอบ แอบแอบไว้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 
พี่ไม่หนูพี่ปลอดภัยแล้วพี่มันตายแล้ว
เออ
กด save ได้นะ
ไอ้เรื่องกูไม่ดี กูหาบอสไม่เจอด้วยซ้ำ
อยู่ตรงกลางด้านบนเลยพี่นี่
1 hour later.
แต่ตรงนี้โอเค
ได้มา 920,000
อ่า
เออ โอเคครับพี่พร้อมปาดของผมแล้วครับ เจอแล้ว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  ผมมาดิ ผูกหัวมา โอ้ยช่วยไม่ได้โอ้ยช่วยไม่ได้
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ มันตรงผมอ่ะ เอ้ยมีคนวิ่งหนีมีคนวิ่งหนีมีคนวิ่งหนี ตรงผมเลยตรงผมเลย ตรงเนี้ยที่ผม mark อะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งข้างในตายหนึ่ง
หัว
ข้างในตายหนึ่งข้างในตายหนึ่ง มันวิ่งหนีมาหากูเพื่อนมันวิ่งหนีมาตายแล้วมันตายแล้ว
ข้าหวังเปิดแล้วกัน มันปุบ
ฮะ ไม่เป็นไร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 ไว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  ตายหนึ่ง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  ตายสอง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  วู้เคลียร์หมด
1 hour later.
ไอ้เชี่ยตรงผมมีคนเนี่ย
ไม่มีคนที่บอก หนูท่อจี้เจอคนหนูท่อ
นั่นไงกูว่าแล้วใช่ไหมเนี่ย
คุณสแกนเอง คุณสแกนไม่ถึงว่ะ
ไม่มีพี่หนูหมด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  เอ้า ถึงดิ เกินระยะครึ่งของสีเขียว เกินระยะครึ่งของสีเขียว ก็คือเกินสีเขียวไปครึ่งนึง
ที่มึงต้องพัฒนาแล้วที่ได้เพราะว่าไอ้หนูท่อมันไม่เชื่อใจมึงละ
หมดแล้วเหรอ
แล้วตอนนี้แค่ได้ยินเสียงปืนก็คือบอทยิงผม ยิงทิ้งแล้วไงก็ผมบอกอยู่
นึกว่าตอนนี้ยิงหมดแล้วอะ
เออนะว่าตัวนี้มันเปิดโรงงานมาแล้วนี่ แล้วมันก็ไปดัก มันดักมันดักไอ้ตรงนี้เปล่าวะ เสาแดง
เออแต่เคลียร์ map แล้วล่ะตอนเนี้ย
แต่เข้าไปแล้วเหรอ
1 hour later.
ตายเกมแรกไงเกมสองไง
ใช่ก็คือมันก็เป็น part ต่อกันนะ part หนึ่ง part สองต่อกันเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่งแขนฉีก ยับเลยตอนเนี้ย
อืม อืมยิงเฉียวหลังเงี้ย
อะไรวะไอ้ สบู่มาอีกแล้วอ่ะ ว่าตายเสกมาแน่เลย
ฮะ
กูเอง
เขาเรียกว่าอุปสรรคที่เราใจไงนะ เราใจคือรู้สึกจะเกลียด
พี่หนูตกลงไอ้ แล้วแดงอะไรให้โพป่ะ
อ่าก้อนบทแล้วเหรอ อ่า ล็อกแตกครบแล้วใช่ไหมกูน่าจะทิ้งของกู
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
1 hour later.
ป่ะ